Wonderful คือสำหรับกล้อง Fujifilm X Pro 2 ตัวนี้เนี่ย โฟกัสเร็วมาก เร็วไม่เท่าไหร่ แม่นมาก ที่ต่างออกไปจากรุ่นเก่านะครับ ก็คือว่าด้านหลังนี่มันจะมีจอยสติ๊กไว้เลือกจุดโฟกัส
แฟนๆ Fujifilm เนี่ยเรียกร้องมานานนะเพิ่งมีในรุ่นนี้รุ่นแรก
กล้าพูดได้เลยว่าลงตัวที่สุด ก็วันนี้นะครับจะมาพบกับ พี่โอนะครับพี่โอจาก Big Camera พี่โอสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
จะมาพูดถึงเจ้ากล้อง Fujifilm X Pro 2 นะฮะซึ่งเป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดของ Fujifilm เลย กล้องตัวนี้เนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนนะฮะก็จะมาถ่ายรูปกันนัดกันมาที่วัชรพลฮะนัดกันมาตั้งแต่เช้าเลยที่นี่นะฮะก็ตึกเขาก็โอ้โหดูแบบย้อนยุคนะฮะแล้วก็สีสันเยอะแยะมากมายเลยผมว่าภาพที่ได้เนี่ยก็ น่าจะมีความแปลกใหม่อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
เชิญมาวาระพิเศษอีกเช่นกันคุ้นๆใช่ไหมเพราะได้ข่าวว่าไปเป็นหนึ่งใน100ช่างภาพที่ว่าได้มีโอกาสได้ เทสทดสอบกล้องรุ่นนี้ก่อนที่จะออกจำหน่ายจริง
ใช่ เป้าหมายของเราคือจะมาพูดถึงกล้อง Fujifilm X Pro 2 ใช่ไหมฮะซึ่งผมเนี่ยก็ โชคดีได้มีประสบการณ์ร่วมกับกล้องตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่า สบาย
ก็เรื่องแรกเลยหน้าตาเป็นไงคุณแฮมตัวนี้
หน้าตาก็คลาสสิกสมกับความเป็น X Pro 2 นะฮะเรียกได้ว่า ทำงานได้ง่ายขึ้นคล่องตัวมากขึ้นบางครั้งเนี่ยเราถ่ายรูปนะฮะเรามองใน Viewfinder อย่างเงี้ยครับเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้โดยที่ไม่ต้องเอากล้องออกมาเลย
ไอตัวช่องมองภาพไฮบริดก็ไม่ธรรมดาตัวนี้ก็เรียกว่าเพิ่มในเรื่องของความละเอียด
แจ๋วมาก ใช่
เพิ่มขึ้นเป็น 2.36 ล้านจุดสี
โอ้
แล้วมันเป็นไฮบริดก็สลับได้เลยว่าจะเป็นแบบเหมือน OVF EVF
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
มันเจ๋งตรงที่ว่าเวลาเราโฟกัสนะครับเราจะเห็นเลยนะฮะพอหน้าจอ EVF เนี่ยปกติถ้ามันไม่ละเอียดเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าโฟกัสเราเข้าแล้วยัง
ถูก
อันเนี้ยดูรู้ได้เลยว่าโฟกัสเราเข้าแล้วคือสำหรับกล้อง Fujifilm X Pro 2 ตัวนี้เนี่ย โฟกัสเร็วมาก เร็วไม่เท่าไหร่ แม่นมาก พูดถึงโฟกัส ขอพูดถึงอย่างหนึ่งที่ต่างออกไปจากรุ่นเก่านะครับ ก็คือว่าด้านหลังนี่มันจะมีจอยสติ๊กไว้เลือกจุดโฟกัส ซึ่งจุดโฟกัสเนี่ยมีให้คุณใช้แบบเยอะมาก
คืออันนี้แฟนๆ
เต็มเฟรมเลย
Fujifilm เนี่ยเรียกร้องมานานนะ
ครับ
แล้วก็เพิ่งมีในรุ่นนี้รุ่นแรกนะฮะเขาไม่ทำเป็น
คือ
touch screen แล้วก็เวลาโฟกัสเนี่ยตัวนี้เนี่ยในช่องมองภาพเขาเนี่ย
ไม่ ครับ
มันจะมีเฟรมเล็กๆ ซึ่งจุดโฟกัสนั้นมันจะขยายใหญ่ขึ้นมาทำให้เราเวลาที่เราหมุนเนี่ยเห็นเลย
สามารถเห็นได้ครับใช่ครับ
โอ้สะดวกนะ ตัว X-Trans CMOS ตัวนี้เนี่ย CMOS 3 ละ
รุ่นใหม่
เป็นตัวใหม่แล้วก็
ใช่
ก้าวข้าม 16 ล้านไปละ
ใช่
นะฮะขึ้นมาเป็นตัว 24
24 24
แน่นแน่นแน่นเห็นไหม
คือ ละเอียดมาก
ก็ถ้าเห็นแป้นทางด้านบนตรงนี้
ครับ
นะฮะชดเชยแสงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีบวกลบ
ครับแล้วก็มีตัว
3แต่ว่าถ้าไปที่
C ด้วย
C มันไปได้ถึงบวกลบ 5 stop
5 stop ใช่
โอ้โหและอีกเรื่องหนึ่งที่โปรน่าจะชอบก็คือในเรื่องของการ Dual Slot ละ
ใช่ Dual Slot นี่แจ๋วมาก ผมก็เลยใช้วิธีว่าถ่ายการ์ดหนึ่ง แล้วตั้งไว้ว่าการ์ดเบอร์1 save ไฟล์ RAW การ์ดเบอร์2 save ไฟล์ JPEG พร้อมกันเลยใช่ครับ
แยกกันไม่เลย
กดชัตเตอร์ทีนึงปุ๊บ เข้า2การ์ดเลย ไม่เปลืองเนื้อที่การ์ดด้วย
ก็ไฟล์ JPEG นี่ตัวนี้ก็สามารถส่ง
ไม่สับสนด้วยใช่
Wi-Fi ได้เลยทันทีเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะจะเป็นควบคุมเป็นรีโมทแบบรุ่นที่ทาง
ใช่
Fujifilm เขาเคยทำมาแล้วก็ได้
ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันรองรับไอตัว 4K เพราะฉะนั้นเนี่ย Dual Slot ทั้งคู่เลยนะ
ครับ
มันรองรับ UHS2
โอ้โห โห
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเวลาเขียนอ่านข้อมูลเนี่ยเร็วมาก
แจ๋วมาก ครับ
260 เมกะไบต์ต่อวินาทีอย่างเงี้ย้
โอ แจ๋วจังเลย
นะไหนๆวันนี้นะครับเราก็อันนี้เตรียมเลนส์มาให้ด้วยนะ
ครับผมนี่
ก็เป็น 56 1.2 เรียกว่า
ครับ
สายโหดเลยนะครับแล้วก็อเนกประสงค์
เหมาะสำหรับ ครับ
18-135
ตัวนี้ชอบมาก
แล้ววันนี้ เราเตรียมผู้ช่วยมาให้ด้วยนะ
จะเอามาทำไมให้วุ่นวายนึกออกไหมพี่เราผมคนเดียวก็น่าจะเอาอยู่
แทมครับมาแล้วครับผู้ช่วย
หันไปปุ๊บ
โอ้
โห
ก็เรียกว่าเหมาะกับช่างภาพแฟชั่น
อย่างนี้หามาอีกสัก4คนก็ได้นะครับ <laughs> ไม่คิดไม่ถึงนะฮะว่าพี่โอเขาก็จะเล่นแบบนี้เป็นเหมือนกันนะฮะ โหตอนนี้นะฮะก็เจอช็อต ที่ น่าจะใช้ถ่ายรูปได้แล้วเดี๋ยวขอดูมุมก็สำหรับ location แรกก็เป็นตรงสะพานข้ามคลองเล็กๆนะฮะผมมองว่าตรงนั้นเนี่ยมันมี ส่วนที่น่าสนใจเยอะอย่างเช่นรั้วเหล็กนะครับเอามาใช้ได้เป็นทั้งฉากหลังให้นางแบบพิงหรือใช้เป็น foreground พวกตึกข้างหลังมีความสลับซับซ้อนมีสีที่น่าสนใจก็เอามาใช้เป็นฉากถ่ายภาพ Wonderful This is good. ผมเริ่มการเรียกว่าการรีวิวกล้องตัวนี้ในวันนี้นะฮะด้วยการถ่ายภาพที่เป็น standard เลยใช้สีฟิล์ม standard ใช้ contrast ที่ธรรมดานิ่ง ๆ เรียบๆ แล้วโชว์กันไปเลยว่าโทนเดิมๆของกล้องตัวนี้เป็นยังไง
เหมือนกับมีในมือปุ๊บยังไม่ได้ตั้งอะไรเลยค่าจากโรงงานเลย
ใช่
แล้วได้แบบนี้
ก็ถ่าย ใช่แล้วฮะ
โอ้โห
ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรพิเศษ คือจะให้เห็นกันไปเลยว่าโทนที่ไม่ได้ปรับอะไรเลยในกล้องเนี่ย มันออกมายังไง หรืออย่างภาพนี้ครับพี่โอเห็นไหมครับว่ามันเป็น มีรั้วของสะพานเนี่ยเป็น foreground
ครับ
บังอยู่ข้างหน้าขวางหน้าเลนส์แต่ว่าโฟกัสเข้าไปที่ตาเนี่ยซึ่ง
อือฮึ
ถ้าเป็นภาพปกติ foreground มันจะไม่ละเอียดขนาดนี้เขาจะไม่ค่อยกล้าใช้โฟกัสที่ละเอียดถี่ขนาดนี้
อืม อืม
แต่นี้เนี่ยฮะผมกล้าใช้เลยเพราะว่าจากที่เคยลองใช้กล้องตัวนี้มา เรารู้ว่าโฟกัสเขาแม่นยำมาก ตั้งเป็นจุดเล็กละเอียดได้เลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไป shift ไปตรงอื่นที่เรา
อันนี้เปิด auto ไหมครับหรือว่าใช้เป็น
วันนี้ทั้งวันใช้ auto focus ผมใช้ auto focus ทั้งวันเลยครับ มันแม่นขนาดที่ผมปล่อยให้กล้องหาโฟกัสให้ผมได้เลย
แบบเป็นตัวนี้เนี่ยเนื่องจาก
เป็น single shot ครับ
ว่า ซิงเกิลนะ
ใช่
เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น single F ได้เป็น wide tracking ได้ใช่ไหมแล้วก็เป็นโซน
ใช่ ใช่ ใช่
นะฮะถ้าเป็นแบบนี้นางแบบเนี่ยแล้วมีอย่างนี้แนะนำเป็นซิงเกิล
นั้น ผมถ้าใช่ถ้ามันมีส่วนที่สลับซับซ้อนแบบนี้นะครับ มีฉากหน้าฉากหลัง แล้วก็จุดที่เราจะโฟกัสสลับซับซ้อนมากขนาดนี้เนี่ย แนะนำให้ใช้ซิงเกิลดีกว่า เพราะอย่างน้อยเราเลือกเองได้เลยว่าจะให้โฟกัสตรงไหน แล้วมันก็จะไปตรงนั้นอย่างแม่นยำ We have to do everything twice. How about you sit here? อย่างผนังอิฐตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นผนังที่เรียบๆไม่ได้มีอะไร มีแค่ลายอิฐ แต่ว่าพอมันมีแสงที่พาดมาแล้วเนี่ยผมก็ลองนึกภาพประกอบไปนะฮะว่าถ้ามีคนมายืนอยู่ตรงนั้น แล้วแสงพาดผ่านเห็นตาข้างนึง เห็นหน้าผากข้างนึง แล้วอีกฝั่งนึงเนี่ยอยู่ในเงาเนี่ยข้อแรกแล้วภาพมันมีความน่าสนใจขึ้นมา มันมีน้ำหนัก มันมี balance ที่ไม่ได้แบนแต่
Mm-hmm. Yeah.
อย่างอันเนี้ยครับคือเมื่อกี้ผมก็ ใช้แสง ธรรมชาติที่มันมีอยู่เนี่ยฮะมันเป็นผนังธรรมดาเนี่ยครับแต่ว่ามันมีน้ำหนักมันมีอะไรที่พิเศษขึ้นมา แล้วผมก็เร่งไอ้น้ำหนักตัวนี้ด้วยการปรับมันจะมีค่า shadow กับค่า highlight นะครับผมก็ปรับให้เงามันเข้มขึ้น ด้วยการบวกค่า shadow เข้าไปให้ส่วนที่มันมืดเนี่ยมืดกว่าเดิม แต่ส่วนที่สว่างยังสว่างเท่าเดิม ซึ่งถ้าเป็นกล้องทั่วไปเนี่ยจะเป็นการปรับ contrast ถ้าปรับให้ส่วนที่มืดมืดเนี่ยส่วนสว่างมันจะสว่างขึ้นไปเยอะเลย แต่ว่าอันนี้เราเลือกเฉพาะส่วนได้ ส่วนมืดหรือส่วนสว่างแยกกันได้อิสระ ผมว่าแจ๋ว สำหรับ location สุดท้ายนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นความบังเอิญมากกว่านะฮะ I want one with the normal simple white background เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาที่นี่ก็อยากจะมาถ่ายตึกถ่ายอาคารถ่ายอะไรที่เขาสร้างมา มันมีแต่อย่างนี้แล้วเราในคอลเลกชันภาพเราวันนี้มันมีแต่อย่างนี้แล้ว แต่ว่าเราอยากได้ภาพที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากนางแบบและอารมณ์ของเขา It's going to be a really edgy black and white picture. พอเจอฉากที่เป็นสีขาวจั๊วะแดดส่องมาแรงๆปุ๊บ ผมก็เลยคิดว่าอันนี้แหละ ให้นางแบบไปยืนแล้วเล่นกับอารมณ์เล่นกับสีหน้าท่าทางเขาอย่างเดียว ได้ภาพที่พอใจมากๆ ลองตั้งแต่ภาพสีภาพขาวดำโทนต่างๆของขาวดำโทนต่างๆของสีนะครับทำมาให้ดูกันว่าภาพขาวดำไม่ใช่แค่สีขาวสีดำนะฮะมันจะมีผิวสีขาว ผิวสีเทาทำได้หมดเลยครับ ในกล้องตัวนี้เนี่ย นี่หรืออย่างภาพนี้ฮะคือพอแดดมันแรงแล้วเราก็ให้เขาทำท่าทำทางเอามือมาบัง
อ๋อเล่นกับเงาด้วยนะอันนี้นะมีเล่นเงาด้วย
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่โออาจจะไม่ทันสังเกตนะฮะว่า
ครับ
ในขณะที่เราเล่นกับเงานะครับ ส่วนที่อยู่ในเงาก็ไม่หายไปไหน กล้องฟูจิมันเก่งอย่างนี้
โอ้ dynamic เขาดีจริ่งๆนะทั้งเงาที่ตกที่ใบหน้าแล้วก็เงาที่ตกที่ฉากหลัง
ใช ใช่ ก็สำหรับ Fujifilm X-Pro2 นะครับ ผมคิดว่าผมพูดสั้นๆได้เลยว่าตัวนี้ครับ ลงตัวสุด กล้าพูดได้เลยว่าลงตัวที่สุด เรียกว่าเปิดโลกใหม่ให้ผมเลยดีกว่า มันขนาดนั้นเลยแหละพี่โอ
เชื่อว่าไม่ได้เพียงเปิดโลกใหม่ให้กับคุณแทมเท่านั้นนะครับยังเปิดโลกใหม่ให้กับ คนที่รักในการถ่ายภาพ นะครับ
ผมเชื่อว่าถ้าได้สัมผัสแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
แล้วก็จะมีความสุขกับเขาครับ Fujifilm X Pro 2
มีความสุขมาก
นะฮะ
happy สุดๆเลยกล้องตัวนี้
โอเคเดี๋ยววันนี้คุณแทมอยู่กินข้าวกับผมนะครับ เราสัญญากันไว้
ต้องขอตัวจริงๆพี่โอพอดีผมมีนัดแล้วฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ จริงเหรอ
ไม่กินครับ
Hey,
พอดีมีนัด
hey, are you ready?
Yeah, let's go.
Go, go,
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะพี่โอสวัสดีครับ เอากล้องไปด้วยนะฮะ เอาเลนส์ไปด้วยนะครับ อุ้ย เย็บ
go. <laughs>
<laughs> โอ้โห <laughs>
Look at me.